ฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราตื่นแต่เช้ามาทำพิเด้กันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกสำหรับการ สิ้นสุดวันละศีลอดนะคะ อีแม่ก็เลยตั้งใจจะตื่นแต่เช้ามาทำพิเด้แจกเพื่อนบ้านนะคะ ที่เห็นในหม้อเป็นนมอุ่น2แก้วน้ำนะคะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ ยีสต์แต่จะใส่ไปทั้งซองเลยนะคะ จากนั้นก็คนซะหน่อยค่ะ สูตรนี้จะใช้แป้ง 4 แก้วนะคะ จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ถ้าใครใช้แก้วอะไรตวงนมนะคะ ก็ใช้แก้วอันนั้นนั่นแหละค่ะ ตวงแป้งเลย ถ้าอันนี้จะเยอะหน่อย ทำได้4ชิ้นนะคะ แต่ถ้าใครจะทำกินที่บ้านเองอยากทำแบบไม่ต้อง เอาเก็บไว้นานก็ ลดลงเหลือ2แก้วก็ได้ค่ะ อย่างเช่นน้ำนมอุ่น1แก้ว แล้วก็แป้งสัก2แก้วค่ะ น้ำตาล2ช้อนชาค่ะ ต่อด้วยเกลือ1ช้อนชานะคะ คนสักหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้มือนวดเลยค่ะ น้ำมันมะกอกค่ะ แป้งพิเด้ใช้เวลาในการนวดไม่นานนะคะ นวดสักแป๊บหนึ่งพอให้ แป้งเข้ากันแล้วก็พักไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ระหว่างพักแป้งนะคะ แม่น้องแฝดก็จะไปนอนต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกที1ชั่วโมงหลังจากนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ แป้งหลังจากพัก1ชั่วโมงนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ นวดนวดตีลมออกนะคะ แล้วก็เราก็จะแบ่งแป้งเป็น4ส่วนนะคะ ก็ ทำเป็นชิ้นใหญ่ค่ะ ชิ้นละส่วน แต่ว่าพอดีว่าแต่อยากลองใช้กับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เลย จะแบ่งก้อนหนึ่ง มาทำเป็น2ส่วนเล็กๆ ไปดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ใช้น้ำมัน ทามือนะคะ แป้งจะได้ไม่ติดมือ แล้วก็ เอามือกดกดกด ให้มันแผ่เป็นวงกลมค่ะ นวดจนได้เชดที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ เราจะพักแป้งอีกรอบค่ะ ประมาณ 15-20 นาที ก็จะเอาผ้าคลุมไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เรามาเริ่มทำลายขนมปังนะคะ เราจะเอานิ้วทั้ง4นิ้วเนี่ยค่ะ เอาไปจุ่มกับน้ำมันมะกอกนะคะ แล้วมากด ลายตามในคลิปที่เห็นเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆที่แต่แบ่งทำนะคะ จะเอาชิ้นหนึ่งไปลองดูในหม้อทอดไร้น้ำมันว่า รูปแบบมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะทำส่วนที่เหลือต่อค่ะ แต่จะทำเป็น2ลายนะคะ ลายแรกคือลายอย่างที่ทำ ในวิดีโอนะคะ แล้วก็ลายที่2นะคะ อย่างในรูปเลยค่ะ ก็จะทำเป็นวงกลมรอบๆก่อนนะคะ นี่ค่ะชิ้นทดลองนะคะ เราจะเอาใส่กับหม้อทอดไร้น้ำมันดูค่ะ มาค่ะชิ้นต่อไปค่ะ ชิ้นนี้ก็จะเป็นอีกลายหนึ่งนะคะ เราจะเอาไข่แดงนะคะมาทาหน้าขนมปัง จะเอาไข่แดงมาผสมกับน้ำมันมะกอกนะคะ ในส่วนที่เอาไปให้เพื่อนบ้านนะคะ แต่จะใช้ไข่แดงผสมกับน้ำมันมะกอกทานะคะ แต่ว่าในส่วนของตัวเองกินเองจะใช้ไข่ขาวมาทา เพราะว่าในความรู้สึกบางครั้งใช้ไข่แดงทาหน้ามันจะไหม้เกินไปอะค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นการประหยัดด้วยค่ะ ใช้ไข่ขาวมาทาหน้าที่ตัวเองกินเอง คือไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย ว่าต้องใช้แต่ไข่แดงนะคะ ก็เลยลองดูใช้ไข่ขาวมันก็โอเคค่ะ หน้ามันไม่ได้ออกไหม้มากเหมือนที่ใช้ไข่แดงอะค่ะ งาขาวและงาดำผสมกันค่ะ แล้วก็โรยลงไปที่หน้าขนมปังค่ะ ระหว่างรออบนะคะ ก็ทำชิ้นอื่นต่อรอเลยค่ะ มาดูกันค่ะว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นที่ให้เพื่อนบ้านนะคะ เข้าคิวต่อชิ้นต่อไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เด็กน้อยอยากพาแม่เอาไปให้เพื่อนบ้านค่ะ
อันนี้เราเอาไปอบกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ
ส่วนชิ้นนี้ใช้กับเตาอบค่ะ แล้วก็จะใช้ไข่ขาวทาค่ะ